หอยหวานเป็นๆขายไงครับหอยหวานเป็นๆนะครับ
หอยหวานแปดร้อยค่ะ
โลละแปดร้อย
อันนี้หอยหวานแท้
อ๋อหอยหวานแท้เนี่ยฮะ
แต่ถ้าหอยหวานแท้มีตัวเดียว
เอ้ หอยหอยปลอมเป็นหอยหมากครับมันหลอกว่าเป็นหอยหวาน
ที่เห็นน่ะจะเป็นหอยหมาก
นั่นคือหอยหมากเขาหลอกว่าเป็นหอยหวานครับ
เออเราไม่รู้เรื่องอ่ะเขาขายบอกหอยหอยหวานก็หอยหวานตาม จะสังเกตที่สีแล้วก็ลายแล้วก็ตูดมัน
ตูดยังไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทสแดกแล้วนะครับวันนี้เรามานี่ครับมามาดูวิธีการเลือกหอยกันครับผม จะไปเซียนหอยสักวันหนึ่งนะวันนี้ คืองี้หอยที่เรากินเนี่ยส่วนมากหอยหวานที่เรากินนะครับ เรากินมาตลอดเลยเราเข้าใจว่าเป็นหอยหวานจริงๆมันไม่ใช่หอยหวานนะครับ คือเราโดนหลอกมาตลอดชีวิตครับผมเพราะมันคือหอยหมาก เพราะหอยหวานมันราคาแพงราคาแพงขึ้น พ่อค้าก็เลยหาหอยที่ใกล้เคียงกันมามาขายเรา ซึ่งอันนี้มันอยู่ตระกูลเดียวกันมันเขาเรียกเป็นไฟลัมไฟลัมเดียวกันคือ ไฟลัมโมลัสกาครับผม แต่ว่ามันอยู่คนละสปีชีส์กันนะเราไม่ต้องสนใจว่ามันสปีชีส์ไหนอะไรไงเรื่องของมันปล่อยมันแต่เรามาดูว่าหอยมันต่างกันยังไงแล้วก็รสชาติต่างกันยังไงมันดี นี่ครับหอยหวานที่เราคุ้นเคยนะ จริงๆมันคือหอยหมากเนี่ยดูเกลียวดูจากเกลียวนี่ฮะเนี่ยฮะ พี่ดูมันเป็นเกลียวมันเป็นเป็นเหมือนบันไดเวียนเห็นป่ะ เป็นร่องร่องร่องนะฮะ แล้วก็ลายก็จะแบบสเปซสปะนี่ผมเลือกตัวที่มันสวยๆมาแล้วนะ ที่มันสเปซสปะน้อยจะได้แบบให้ดูว่ามันมีหลายแบบนะครับ นี่ครับอันนี้คือหอยหวานแท้ เนี่ยมันเป็นเกลียวเหมือนเป็นหอยเหมือนทรงเหมือนเจดีย์เอาไว้ไงครับ แต่ว่าเป็นเนื้อสีขาวครับผมแล้วก็ลายสวยๆลายสีน้ำตาลเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่เลอะไม่เลอะเทอะเอาไว้ไงนะฮะ ไม่รู้เห็นเห็นชัดป่ะนะเนี่ยฮะ ดูเกลียวครับเกลียวต่างกันนะนั่นเป็นร่องนะนี่เป็นเรียบๆเดี๋ยวเราจะลองทำสองแบบครับว่าจะเป็นแบบว่า เอาไปกริลคือไปไม่ได้เผานะเอาไปกริลกับ กระทะอย่างหนึ่งแล้วก็เอาอีกอย่างหนึ่งเราลองต้มดูครับว่า รสชาติต่างกันยังไงเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูครับมีมีหลายแบบเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับที่เรารู้จักกันครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมเทให้เนี่ยดูนะ เป็นหอย หอยหวานที่เราคุ้นเคยนะอันนี้ฮะ ที่เจอเยอะสุดเลยเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ย ที่เจอตามร้านร้านอาหารตามพวก ปิ้งย่างตามบุ๊กตามไอ้นี่ทั้งหลายแหละไอ้พวกอะไรนะ พวกบุฟเฟ่ต์นะฮะเนี่ยฮะจะเป็น เป็นเหมือนเนี่ยเป็นบันไดเวียนอย่างเงี้ยใช่ไหม นะครับ อันนี้จริงๆมันคือมันไม่ใช่หอยหวานนะ อันนี้จริงๆมันคือหอยหมาก นะครับ แบบที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับอีกแบบหนึ่ง นี่เป็นหอยอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่คล้ายๆกันเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ ไอ้ไซส์แรกที่ซื้อมาอันนี้เนี่ยเนี่ยเราซื้อมา โลละร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ อันนี้ตัวใหญ่ลายก็จะคล้ายๆเรียกอะไรไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ เราดูกันฮะเปรียบเทียบกันดูเนี่ย อันนี้ก็จะคือยังก็เป็นกลุ่มตระกูลหอยหมากอยู่นะ มันก็เป็นพวกพวกเดียวเป็นพวกนี้เป็นพวกไฟล่าโมลัสกาทั้งหมดแหละ นี่ครับ นี่อันนี้ เป็นหอยหวานตระกูลใหม่ที่เขานี่เรานิยมมาเริ่มเข้ามา ลายเริ่มสวยขึ้นนะ นี่ฮะแต่ว่าเขาเรียกเขาเรียกหอยตูดแหลมเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ครับไม่ใช่หอยหวานนะ เป็นหอยตระกูลตูดแหลมแต่อันนี้เกลียวไม่ไม่เป็นขั้นๆเหมือนอันนี้แล้วเห็นปะ เนี่ยเกลียวไม่เป็นขั้นๆอย่างนี้เปรียบเทียบใช่ไหมอันนี้เกลียวเป็นขั้นเนี่ย อันนี้เกลียวเริ่มแหลมมันเป็นเหมือนเหมือนหอยสังธรรมดา นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูหอยหวานของแท้ครับผม เดี๋ยวดูนะครับเอามา นี่ครับ นี่เราซื้อมาเป็นๆเลยนะครับอันนี้หอยหอยชุดนี้ นี่ครับ อันนี้คือหอยหวานของแท้ นี่ครับหอยหวานแท้คือหอยหวานหอยหวานแท้คือจริงๆครับมันจะเป็นลักษณะว่าเป็น เป็นลายสีขาวครับลายขาวลายลายน้ำตาลแล้วลายจะเป็นระเบียบลายสวยเนี่ยฮะ ราคาต่างกันนะอันนี้โลแปดร้อยครับผม นี่ครับนี่โลแปดร้อย หอยหวานแท้ นะดูดูลวดลายครับเนี่ยฮะ ลายเขาจะเน้นเอ่อจะไม่ไม่เลอะเทอะเอาพูดง่ายๆลายเป็นระเบียบสวยงาม อันนี้ฮะหางก็เป็นอย่างนี้ฮะแหลมอย่างนี้ นี่ครับคือเนี่ยตัวที่ขยับนี่คือหอยหวานแท้นะครับเนี่ย นี่โลแปดร้อย อันนี้โลร้อยหกสิบร้อยแปดสิบจำจำไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจนะถูกร้อยกว่าบาทนะครับว่าง่าย ผมให้ดูเปรียบเทียบกันเอง อันนี้หอยหอยหวานรุ่นใหม่ ที่เขาเรียกหอยหวานเหมือนกันแต่เรียก เรียกหอยตูดแหลมนะฮะกับหอยหอยหวานจริงๆเนี่ย ลายจะต่างกันนะแต่ใกล้เคียงอันนี้เริ่มใกล้เคียงขึ้นนะเห็นไหม นะฮะ นี่หอยตูดเลือดหอยตูดแหลม มันจะมันสามารถแยกออกได้ฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้หอยหมากตัวใหญ่ นะครับ นี่หอยหมากตัวเล็ก ที่เราเรียกหอยหวานหอยหวานกันเลยละฮะ นี่ครับเราทำสองแบบนะเดี๋ยวเราจะต้มกับอีกอย่างหนึ่งใช้กริลกับกระทะ เราก็ใส่นะครับใบมะกรูดกับนี่ฮะ หาได้นะข้างบ้านกับกะเพรา หาตะไคร้ตะไคร้ไม่มี นะครับใบมะกรูดกับกะเพราใส่ไปให้ดับกลิ่นนิดหน่อย น้ำเริ่มเดือดก็ใส่ครับ หอยใส่ นะครับคนนิดหน่อย มันปนกันหลายหอยนะครับเดี๋ยวเราไปแยกที่หลังครับ เดี๋ยวชิมครับว่าเป็นไงบ้าง ครับใส่ไปหลายอย่างนะครับปนกันฮะกิวในกระทะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นหอยหวาน นี่หอยหวาน นี่เป็นหอย หอยหมากตัวใหญ่หอยหมากตัวใหญ่ นี่หอยหวาน อ่าไหนเอ่ย อันนี้เป็นหอยตูดแหลม นี่หอยตูดแหลม เรากิวลงไปเลยเดี๋ยวเรามาชิมดูแตกต่างกันทั้ง ทั้งแบบแยแบบกริลแบบย่างฮะแล้วก็แบบต้มครับได้มาแล้วครับหอยหวานหอยหมากครับ เอามีทั้งสองแบบครับมีทั้งแบบแบบนี้แบบต้มนะ อันนี้เป็นแบบแบบกริล ดูเห็นปะนะ แสงน้อยนิดนึงครับผม มีน้ำจิ้มมาซีฟู้ดมาพร้อมครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มมันแบบว่าแบบเป็นหอยเนี่ยครับหอยหมากแท้ๆก่อนที่ว่ากินตามร้านร้านบุฟเฟ่ต์ก่อนครับว่ารสชาติเป็นไง อ่านี่ครับอันนี้เราเริ่มต้นด้วย ด้วยหอยหอยหมากก่อนนะครับ ครับอันนี้อะไรหอยหมากครับลองชิมก่อนเป็นรสชาติเป็นไงเดี๋ยวจิ้มจิ้มดูฮะ ชิมแล้วแล้วรสชาติแล้วก็นี่รสชาติไว้แล้วความรู้สึก texture มันเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเปรียบเทียบกันดูครับสักสี่สี่แบบ เป็นหอยหมากเล็กหอยหมากใหญ่แล้วก็ หอยตูดแหลมแล้วหอยหวานแท้ๆเราเปรียบเทียบครับทั้งสี่อย่างเลยครับ รสชาติเป็นไง
ก็กรุบหวานหวานเด้ง
เด้งเด้ง ประมาณเด้งๆอืม
ๆมีหนึบหนึบอยู่
หนึบๆนะโอเคนี่นี่หอยหมากใหญ่ ตัวใหญ่อ่ะพูดง่ายๆเหมือนกับเมื่อกี้แต่ตัวใหญ่ ขาดเหมือนกันครับไม่เป็นไรครับ เอาเท่าที่ได้ครับไม่มีปัญหา
เลยต้องแกะ
กุ้งใหญ่นั้นน่าจะเด้งหนึบกว่าอะไรเงี้ย อันนี้กลิ่นไม่ค่อยดีครับ พวกนี้เป็นหอยแช่แข็งมานะชิมนิดหน่อยพอเอาแค่พอรู้นี่พอเดี๋ยว เดี๋ยวขี้แตกครับ
เมื่อกี้อร่อยกว่า
ตัวเล็กอร่อยกว่าอ่าฮะสรุปตัวเล็กอร่อยกว่าตัวใหญ่นะครับหอยถ้าเป็นหอยหมากคือหอยหวานปลอมมาว่าไงเรากินหอยตัวเล็กดีกว่า ดีกว่ากินตัวใหญ่ นะครับ
ตัวใหญ่ไม่อร่อย
ตัวใหญ่ไม่อร่อยนะครับแพงกว่าด้วยไม่อร่อยด้วยเราเราเลือกตัวเล็กดีกว่าครับข้างหลัง
คนคิดว่าตัวใหญ่เนื้อเยอะแต่มันรสชาติมันสู้กันไม่ได้
ไม่ อ่าตัวเล็กอร่อยกว่าเนอะ
อ่าตัวเล็กมันจะกรุบกว่า
อ่าโอเค ครับนี่เป็นหอยตูดแหลมนะครับ แตกต่างจากหอยหวานธรรมดายังไง เป็นไงครับ
ก็มีกรึบๆอร่อยอยู่
เทียบกับอันเมื่อกี้อะไรเรากัน
ตัวแรกจะ รสชาติออกหวานนิดแต่ตัวนี้จะ นุ่มๆแล้วก็กรึบ
อือหือ
ๆรสมันไม่ค่อยเหมือนกัน
ไม่ใช่เหมือนกัน
อืม แล้วบางทีในเนื้อมันจะมีทรายนิดๆ
อือหืออืมโอเคครับ เดี๋ยวนี่เราเราชิมหอยแก้วไปสามหอยนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมหอยจริงกันบ้างครับผม อันอันนี้เป็นเป็นหอยต้มนะครับเนี่ยฮะอันนี้เป็นหอยหวานนะครับขอดูดูดูตัวนิดนึง นี่นี่ลายลายสวยกว่าลายแตกต่างดูดูดีลายแตกต่างนะครับ
ลาย
นี่ตอนตอนต้มกี้ยังดึกๆอยู่เลยครับ แช่เย็นซื้อมาเมื่อวานนี้ตอนตอนเย็นนะนี่มาทำกันตอนเช้าอีกวันหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นอยู่เลยเฉยเลยนึกว่าตายแล้วนะครับ อืมอันนี้เป็นยวงนะครับ นี่ครับ หน้าตาผิวพรรณดูแล้วดีกว่าปะหรือว่าเฉยๆ ไม่แตกต่าง
ก็โอเค
ลองชิมดูครับ ของนี้อยากรู้ต้องลองชิมดู ยังไงครับ
อืม วันนี้ละมุนกว่านิดกว่า
แปดร้อยครับวันนี้โลแปดร้อย นี่โลแปดร้อยละมุนหวานกว่าจริงต่างเลยไหม
ดีกว่าจริงๆไม่เหมือนกันเลย
ต่างต่างเยอะเลยใช่ไหม อืม เพื่อนๆที่เคยกินหอยหวานปลอมๆมาเยอะแล้วฮะลองชิมหอยหวานจริงสักครั้งหนึ่งอย่างน้อยครั้งก็ได้ฮะไม่ต้องกินไม่ต้องกินบ่อยเพราะมันหายากอยู่ ว่ารสชาติมันเป็นไงกินแล้วเป็น
มันละมันละมุนดีกว่า
<laughs> กินแล้วโอ้ใช้คำว่าละมุนเลยครับ
อืมละมุนดีกว่า
อ่า อันนี้ไม่ได้โม้สมรักนะครับ
มันหนึบแต่ว่ามัน นวลนวล
ความนุ่มความเป็นไงเป็นไงหนุบนุ่มเหรอระหวะ
หนึบนุ่มอืม
อืม ต่างกันต่างเยอะเลยว่ายังไงกินแค่กินแล้วรู้สึกเลยรู้เลยว่ามัน
อืม คือมันไม่ใช่ว่าหนึบบางส่วน
อ่าฮะ
มันหนึบไปทั้งทั้งเนื้อที่เรากัดเข้าไปคำหนึ่งเนี่ยลองดูอ่ะ
อ่า นี่ครับ อือ ครับ
อืมมันละมุนกว่า
โลละร้อยกว่ากับโลโลแปดร้อยครับผม แต่นี่เป็นหอยเป็นนะที่แปดโลแปดร้อยเนี่ย เดี๋ยวผมตัดภาพให้ดูตอนตอนที่เอาเอาได้ว่าตอนเป็นเป็นเป็นไง
หอยหวานเป็นๆขายไงครับหอยหวานเป็นๆนะครับ
หอยหวานแปดร้อยค่ะ
เอาจากตู้มาเลยครับเนี่ย
โลละแปดร้อย
อันนี้หอยหวานแท้
ละมุน
อ๋อหอยหวานแท้เนี่ยฮะ
ละมุนกว่า
ละมุนกว่าดีๆจริงๆ
อ่าฮะ เริ่มครับผม นะครับอันนี้เป็นหอยหวานแบบแบบ แบบกริลนะครับหรือแบบแบบย่างครับผมย่างในเราเราย่างใช้ใช้กระทะย่าง
เนี่ยออกมา
นะฮะ ออกมาโหนี่ครับสวยนะครับ
ทั้งตัว
นะฮะ นี่ครับเปลือกมันครับ นี่ฮะ อ๋อครับผมลองลองลองชิมนะครับ ยังไงครับ
ไม่อย่างที่บอกอะ คือมันไม่ใช่เกือบเฉพาะจุดเดียวอ่ะ
เกือบทั้งตัวไปไงแต่ว่าถ้าเป็นหอยหมากคือมันจะเก็บบางช่วงนะ
มันเกือบไปทั้งนั้น อ่ามันจะมันมันก็เป็นเอ็นเอ็น
บางช่วงนิ่มเหรอ บางอันก็มีตุ่ๆหน่อยๆด้วยนี่มันแต่นี่คือสองสดของเป็น
มันก็ดี
อืมครับผม
สมราคา
ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบกับแปดร้อยครับมันก็ต้องต่างกันนิดนึง แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนผ่านไปก็ลองไปดูครับว่า เจอแล้วลองอยากลองชิมดูก็ลองดูได้ครับว่าเป็นแบบไหนฮะ แต่หายากหน่อยบางคนอาจจะไม่รู้ครับโดนหลอกมาตลอดชีวิตครับผมหอยหมากครับผมเนี่ยแกะมาแล้ว เนี่ยอย่าลืมว่าหอยหมากที่ผมบอกนะเน้นตรงเนี้ยว่า ร่องมันจะลึกๆเนี่ยฮะตรงร่องเห็นป่ะ นี่คือเราโดนหลอกมาตลอดก็คือเนี่ยฮะ เขาไม่เชิงหลอกครับเพราะว่ามันเป็นหอยหอยในตระกูลเดียวกันแต่ว่ามันคนละสปีชีส์เฉยๆจะว่าใช้มือนะ มือล้างแล้วครับเมื่อวานนี้ นี่ครับ หอยหมาก อือหือ ผมก็แค่ฝามันเหนียวหน่อย แต่ก็มีความเด้งๆอยู่นะ เนี่ยครับ ตามด้วยหอย ตูดตูดแหลมนะฮะ นี่หอยตูดแหลมนะ มาดูนะนี่หอยตูดแหลมอันนี้ทรงใกล้หอยหวานที่สุดเลยเพราะเกลียวก็คล้ายๆกันเนี่ยฮะ ไม่มีร่องเหมือนเหมือนหอยหอยหมากเต็มๆนะนี่เรียกหอยตูดแหลม นี่โลร้อยกว่าบาทเหมือนกันครับ นี่ครับ ชิมครับ ถามความรู้สึกก็คือ ผมว่านิ่มนิ่มกว่าไอ้หอย หอยหอยหมากแท้ๆนะตัวใหญ่มั่ง นี่เราเจอหอยตูดแหลมไปแล้วเนี่ยฮะ นี่ฮะเออมันเป็นยวงแล้วครับเนี่ย นี่คือหอยหมากตัวใหญ่นะครับนี่โลสองร้อยถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ราคาประมาณนี้ร้อยร้อยกว่ากว่าสองร้อยนะฮะ นะครับ ชิมครับ นะครับมีความแข็งกว่านิดนึง นี่ครับนี่ หอยหวานแท้ครับผมดูลายจะต่างๆสีสันคือหอยสีขาวลายสีน้ำตาลนะ นี่ครับ ค่อยๆเด้งมาครับนะครับอุ้ยขาดอุ้ยเนี่ยเกือบขาดไม่รู้ขาดป่ะ ขาดไปอยู่ข้างในครับผมนี่ครับ เดี๋ยวชิมครับ แบบบ้านๆเลยนะ นะครับ อืม อืมจริงครับต่างกันเยอะ มันจะละมุนกว่านุ่มกว่า ความนุ่มมันความกระด้างน้อยกว่าเยอะเลย แล้วก็หวานกว่า เพื่อนๆก็ลองลองสักครั้งครับหาลองหาดูครับว่าถ้าเจอก็มีโอกาสเจอก็ลองลองดูครับ อร่อยกว่าเห็นได้ชัดครับผม ราคาก็แพงกว่าด้วยนะนี้มาลองหอยหอยหมากแบบแบบว่า เผาหรือหอยหมากเกลียวให้มันสุกในกระทะครับผม ได้ลูกแห้งครับความแห้ง ความรู้สึกคือมันแห้งกว่า ไม่ไม่ไม่แฉะมือ หอยหอยหมากใหญ่ แข็งกว่าโอเคนิดนึง อ่ะตัวใหญ่กว่า ตอนซื้อเราเข้าใจว่าซื้อหอยตัวใหญ่จะอร่อยตัวเล็กจริงๆมันไม่ใช่นะครับหอย ตระกูลหอยหวานนี่ตัวย่อมย่อมกว่ากับอร่อยกว่าเฉยเลย หอย ตูดแหลมครับผมแบบแบบแบบกิวครับโอ้ยยังมีน้ำอยู่นะแบบกิว นะครับ ครับ อืม นะครับ
ที่ร้านมันใช้ไม้จิ้มเหมือนกันเหรอ
ใช้ไม้จิ้มฟัน หอยหวานครับผมเกลียวหอยหวานย่าง แห้งกว่านิดนึง ถือว่าตามราคา หวานกว่าเอ้ยอะไรแพงกว่าก็อร่อยกว่านะ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับคืออย่างนี้ นี่เป็นลิ้นผมนะลิ้นอื่นผมผมไม่รู้นะ คือถ้าเป็นผม เอาหอยราคาถูกก่อนหอยหอยหอยปลอมก่อน หอยหวานเล็กเอ้ยหอยหวานเล็กคือหอยหอยหมากนะครับหอยหมากเนี่ยอร่อยกว่าหอยหมากตัวใหญ่ นะครับนะฮะที่เป็นอย่างเงี้ยที่เป็นร่องๆเนี่ยเป็น คมๆมันเหมือนบันไดเวียนเนี่ย อันนี้คือหอยหอยเล็กหอยอร่อยกว่าหอยใหญ่แน่ๆหอยใหญ่ติดแข็งติดเหนียวเพราะอาจจะใหญ่เกินไปถ้ากุ้งอันใหญ่ยิ่งหนึบอันนี้ยิ่งใหญ่แล้วเหนียว แต่ว่าหอยหวานรุ่นใหม่ที่เรียกว่าหอยตูดแหลมเนี่ยฮะเนี่ยฮะ อร่อยกว่าหอยหมากไอ้ที่เป็นไอ้เป็นเกลียวๆเมื่อกี้ผมว่านะแบบขั้นบันไดเมื่อกี้นะ ส่วนตัวคิดอย่างนั้นนะ แล้วก็ อันนี้ก็ฮะสุดยอดของหอยหวานแท้ๆอยู่แล้วฮะ อร่อยที่สุด เพื่อนๆก็ลองไปหามาลองกันดูนะครับว่าเป็นไงมั่งถ้าใครได้ชิมหรือลองแล้วหรือว่ามีความรู้อะไรก็ แนะนำนะมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่ายังไงอะไรยังไงกินแล้วอร่อยกว่าไหมหรือหรือว่ายังไม่เคยกินอะไรยังไง แบบนี้ลองมา แลกเปลี่ยนครับผม ขอบคุณมากครับคลิปนี้จบแล้วครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ